คือผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณอะ แล้วก็อยากเคลียร์กับคุณด้วย
พรีมก็มีเรื่องอยากจะเคลียร์กับท่านรองเหมือนกันค่ะ
งั้นคุณพูดก่อน
พรีมไม่สบายใจเลย พรีมรู้นะคะว่าวันนี้ท่านรองเป็นอะไร มันอาจจะเป็นเพราะวันนั้น พรีมพูดกับท่านรองแรงเกินไป เรื่องที่บ้านของท่านรอง
ก็ใช่ แต่ผมอยากจะบอกคุณว่าเรื่องที่บ้านผม ผมไม่สนใจว่าเขาจะชอบหรือว่าไม่ชอบคุณ เพราะว่าไม่มีใครสั่งหรือบังคับผมได้ โดยเฉพาะเรื่องหัวใจของผม ผมจะไม่งอนคุณแล้ว แล้วก็จะเลิกแกล้งประชดคุณด้วย ขอแค่คุณ อย่าทำตัวห่างเหินจากผม แล้วก็เลิกผลักไสผมไปที่อื่นได้ไหม
ค่ะ พรีมเข้าใจแล้วค่ะ เราก็จะไม่ทำแบบนั้นอีก เราดีกันนะคะ
งั้นตอนนี้คุณคงตอบคำถามผมได้แล้วสิ
ตอบเรื่องอะไรเหรอคะ
ว่าตกลงเราจะคบกันได้ไหม ว่าไง ตกลงคุณจะคบกับผมได้ไหม
พรีมขอโทษที่ตอบช้านะคะ แต่นี่คือคำตอบของพรีมค่ะ